ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ถ้าผิดทักษิณคุก 10 ปี อ้าว มีคนไปร้องกับกกต.แล้วครับ ทักษิณชินวัตรครอบงำพรรคเพื่อไทย คำร้องบางส่วนคือถ้อยความที่ปรากฏในคำร้องของ 40 สว และคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ให้เศรษฐาทวีสินพ้นนายกรัฐมนตรี ปมแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ชี้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงมีลักษณะต้องห้าม จากหลักฐานคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอันควรเชื่อได้ว่า พรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกชี้นำกิจกรรมของพรรค ประกอบกับพฤติการของแกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งแสดงออกในหลายเหตุการณ์ถึงการให้การยกย่องให้ความสำคัญให้ความใกล้ชิดให้การต้อนรับและการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ถึงการยอมรับการชี้นำจากนายทักษิณชินวัตร รวมทั้งการนำเอาวิดีโอที่นายทักษิณชี้นำแนวทางไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมใหม่ และชี้นำการปฏิบัติตนของสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาเปิดในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ภายใต้การรู้เห็นของคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย จึงแสดงว่า พรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการชี้นำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทย ในลักษณะที่ทำให้สมาชิกและคณะกรรมการบริหารพรรคขาดความเป็นอิสระ และนายทักษิณมีการกระทำที่เป็นการชี้นำพรรคเพื่อไทยและสมาชิกอันเป็นการกระทำที่ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 28 และมาตรา 29 อันทำให้การใช้เสรีภาพในการจัดตั้งพรรคการเมืองไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 45 วรรค 1 และวรรค 2 โดยการที่พรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนมาตรา 28 จะเป็นเหตุให้คณะกรรมการเลือกตั้งที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคเพื่อไทยตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 3 และการที่นายทักษิณชินวัตรฝ่าฝืนมาตรา 29 จะมีโทษตามมาตรา 108 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเดียวกัน และเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเลือกตั้งที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยได้ทันทีโดยไม่ต้องสอบสวน เนื่องจากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องพิจารณาที่ 10/2567 2567 กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล หากกกต.มีมติส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญจะกลายเป็นคดีใหญ่มาก มาตรา 108 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 29 ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น หากทักษิณผิดคุกถึง 10 ปีเชียวครับ พรรคเพื่อไทยก็ไม่รอด แต่ไม่น่าจะมีคำร้องเดียวจากการเดียว เพราะทักษิณยังคงแสดงบทบาทครอบงำอย่างต่อเนื่อง โดยการอยู่เบื้องหลังการตั้งรัฐบาลแพทองธารชินวัตร บางกรณีเป็นหลักฐานจากปากทักษิณเอง เช่นในงาน Vision for Thailand เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ทักษิณพูดถึงลุงป้อมว่า ก่อนมาโทรคุยผ่านคนอื่น แล้วก็ส่งสายให้ คุยกันสั้นๆ ตอนนี้เรื่องที่จะร่วมรัฐบาลกันมั่ง ก็คงก่อนจะกลับไทย ได้คุยกับลุงป้อมเรื่องตั้งรัฐบาลเศรษฐา แบบนี้คือการครอบงำหรือไม่ ถ้าครอบงำ ครอบงำพรรคอะไรบ้าง เหตุการณ์นี้มี2พรรค คือพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐ ในวันที่ 14 สิงหาคม ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ ส่งผลให้นายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายก และทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งตามไปด้วยทั้งคณะนั้น เย็นวันเดียวกัน มีข่าวว่อนทุกสำนักว่าทักษิณโทรศัพท์เรียกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเข้าหารือด่วนที่บ้านจันทร์ส่องหล้า จะอ้างว่าไปกินข้าวเฉยๆก็ได้ครับ แต่จะมีใครเชื่อบ้าง แกนนำพรรคการเมืองที่เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้ามีพรรคไหนบ้าง เสี่ยงถูกยุบพรรคเรียบ ถ้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ควรกลับไปอ่านถ้อยความที่ปรากฏในคำวินิจฉัยถอดถอนนายกเศรษฐาอีกรอบ ข้อที่ผู้ร้องกล่าวอ้างว่าผู้ถูกร้องที่1มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 โดยกล่าวหาว่าผู้ถูกร้องที่1เข้าพบบุคคลซึ่งผู้ถูกร้องที่2เป็นหัวหน้าทนายความประจำตัว จึงเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ผู้ถูกร้องที่1ต้องการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลดังกล่าว และหลังจากผู้ถูกร้องที่1เข้าพบบุคคลดังกล่าวแล้ว ผู้ถูกร้องที่1นำความกราบบังคมทูลเพื่อเสนอแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่2เป็นรัฐมนตรี ทั้งที่เคยถอนชื่อหรือขอให้ผู้ถูกร้องที่2ถอนชื่อจากบัญชีเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรี ในการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2566 เป็นพฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่1ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง รวมทั้งรู้เห็นยินยอมให้ผู้ถูกร้องที่สองหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งเพื่อให้ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยมิชอบ บุคคลที่ว่าคือทักษิณชินวัตร ฉะนั้นเมื่อคำร้องถอดถอนนายกเศรษฐามีการระบุถึงการแทรกแซงของทักษิณและศาลนำมาเป็นส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัย ก็สามารถร้องต่อเป็นคดีแทรกแซงครอบงำ การแทรกแซงครอบงำไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวเกิดขึ้นตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่บรรดามุ้งการเมืองขี่เครื่องบินไปหาทักษิณที่ดูไบสิงคโปร์บ้างฮ่องกงบ้าง ก่อนการแต่งตั้งรัฐบาลแล้ว และในข้อเท็จจริงทักษิณแสดงบทบาทอย่างโจ่งแจ้งในการครอบงำการจัดตั้งรัฐบาลแพทองธาร ไม่แน่ อาจมีคนได้ขึ้นไปนอนห้อง VIP ชั้น 14 ในโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง คราวนี้นานหน่อยอาจถึง 10 ปี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ